ตื่นเช้าเราแปรงฟัน กินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดขาวเป็นเงางาม แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง
กูเห็นหน้ามึงแล้วแม่งอาจารย์เบียสมาอีกแล้วอาจารย์เบียสสวัสดีท่านผู้ชมก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครั บ
วันนี้นะครับผมนะครับมั่นคงกับ
ครับเบียสครับ
อาจารย์เบียสที่ครั้งแล้วอาจารย์เบียสสอสะพานควาย
ฮะ สอทอนควายไปฮะ
วันนี้นะครับอาจารย์คงกับอาจารย์เบียสจะมารีวิวผลิตภัณฑ์
ฮะ อย่างหนึ่ง
ใหม่
ฮะใหม่เลยล่าสุด
ผลิตภัณฑ์ใหม่ใน มันเขาเรียกว่าข้ามเทคโนโลยีทุกๆอย่างเทคโนโลยีมา
ข้ามโลกมาได้
ข้ามกาลเวลาเทคโนโลยีและเป็นปัจจุบันเนี่ยยังนิยมกันอยู่
โอ้โหยังใช้กันอยู่เลยผมก็ยังใช้เลย ฮะ
เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก
อะไรครับเฮีย
ยาสีฟันโอ้โหมึง
โอ้โหรีวิวยาสีฟัน
พูดแล้วมึงร้องเลย
โอ้โห
อย่างนี้นะครับวันนี้นะครับที่ภูมิใจเสนอยาสีฟันเนี่ยเดี๋ยวเกริ่นกันนิดนึงก่อน
ฮะ ครับ ฮะ
ยาสีฟันเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นของใช้ประจำวัน
ทุกวันเช้าเย็น
ใครที่มีปัญหาเรื่องเสียวฟันเรื่องอะไรเนี่ยไม่ยอมหายสักทีเนี่ย
ครับ
วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ใหม่มาแนะนำ
มาช่วยได้ไหมช่วยได้จริงป่ะ
เอาช่วยได้เดี๋ยวไม่ช่วยไม่ได้จะมาเล่าเหรอดูกันเลยนะครับ
ฮะ ไปครับเฮีย
เอื้อมไปหยิบอาทิตย์กูเทียม <laughs> แม่ใครไปวางไว้ตรงนั้นวะอ้าว
อ้าว ทาง
วันนี้นะครับมันมีนี่
เทียนค้าง ฮะ
วันนี้มีผลิตภัณฑ์ใหม่นี่มึงเวลามึงทำหน้าให้มันแบบ
เฮียจะไปไหว้พระเหรอกล่องเทียนไหมเนี่ยกล่องเหลืองๆ
ผลิตเวลา กล่องพ่อมึงนี่แม่งนี่กล่องยาสีฟันนะครับ
อ๋อนึกว่าใส่เทียน
นี่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษั
ฮะ เสร็จแล้ว
ทของทิพย์นิยม
ทิพย์นิยมนี่ฮะ
เป็นยาสีฟันของทิพย์นิยม
ทิพย์นิยมนี่แหละฮะ
เดี๋ยวเราจะมา unbox ให้ดูกันเลย
มาเลยครับเฮีย
ก่อนจะพูดว่าคือต้องบอกอธิบายสรรพคุณก่อนว่า
ฮะ
นี่มันเป็นยาสีฟันที่ ผสมสมุนไพร
ฮะ
ผสมเกลือ
ครับ
และแต่ก่อน
รถเสียว
ลดเสียวคือว่าแต่ก่อนเนี่ยเวลาผมเสียวฟันเนี่ยเวลา
ฮะ
หัวเราะแฮ่ๆปุ๊บลมมันวิ่งปี๊ดกัน
โคตรทรมานเลย
โคตรทรมานแล้วปรากฏว่าผมทำยังไงก็ไม่หายนะจนวันหนึ่งเนี่ยไม่เมียแนะนำบอกว่าเฮ้ย เอานี่ไปแปรงไป
ฮะ
จะไม่ต้องมานั่งทำหน้าอย่างนี้หรอกไม่เอาเอาไปแปรงปรากฏว่าไงว่าเฮ้ยแม่งจะหาย หลอ
ดูถูกของไทยอีก
ดละ300 ใช้ก็ไม่หาย
ฮะ ฮะ
35 บาทเท่านั้นเอง
ฮะ
บอกตรงๆเลยแวบแรกเนี่ยไม่เคยเชื่อ
ไม่เชื่อเลยแต่มันเหมือนคนสิ้นหนทางก็ว่าเฮีย
จริงๆว่ะ
มันหมดแล้วเนี่ยวันนั้นเนี่ยมันใช้ไปทุกอย่างแล้วนะ
หมดครับหมด ใช้ทุกอย่างแล้วปรากฏว่ามันไม่ได้
ฮะ สิ้นหนทางแล้ว
ก็เลยลองดู
สุดท้าย
หายเด็ดขาด
โอ้โห
เดี๋ยวเราจะมา unbox กันเลย
ฮะ
นะครับ
มาเลยครับเฮีย
แกะนะครับยาสีฟันเนี่ยแกะ unbox ไม่มีอะไรครับ unbox นี่ง่ายๆคือแค่เปิดกล่องครับ
ง่าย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 ครับไม่ต้องใช้มีดมากเลย
ไม่ต้อง unbox นี่มาถึงปุ๊บเนี่ยพอแกะจากกล่องเนี่ยปุ๊บเนี่ยไม่เจอผลิตภัณฑ์เลย
ฮะ
นี่ แล้วในผลิตภัณฑ์35บาท
ไม่มีแค่นี้
ไม่มีนะครับไม่มีคู่มือท่าน
อะแดปเตอร์ไม่ต้องมีฮะ
อ่านคู่มือมึงอ่านอย่างนี้อ่านคร่าวๆให้เองก็เป็นยังไงบ้าง
ข้างๆมา อ่านฮะ มันมีนี่ภาษาไทย
ทิพย์นิยมอะไรอะไรก็ว่าไป
นี่ ฮะ ส่วนผสมก็มีเกลือโซเดียมไบคาร์บอเนตนะครับช่วยให้ฟันขาวสะอาดสดชื่นและที่ผมชอบมากคือ
ทำไมวะ
เขียนว่าแจ่ม
เฮ้ย
แจ่ม โลโก้แจ่มได้ไง
ทิพย์นิยมนะครับ
ผมนึกว่าตาวัดอะไรไอ้พวกแบบ
ตา
กงจักรนี่
ธรรมจักรอะไรพวกนั้นใช่ไหมอย่างนี้ครับ
ไอ้แจ่ม
ยาสีฟันทิพย์นิยมเนี่ยเขาจะมีเขียนอันหนึ่งเนี่ยอันนี้เป็นตาที่ออกแบบมานานแล้วเขาจะเขียนว่าตรงนี้ว่าแจ่ม
ฮะ โอ้โห แจ่ม
แล้วพอแจ่มเสร็จปุ๊บเนี่ย
โอ้โห
สรรพคุณตามข้างอะไรเนี่ยมันแจ๋วมากเลยนะ
ฮะ
แล้วผมจะบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่เขาเขียนว่า
ครับ
New Improve เป็นตัวที่อัปเกรดแล้วนะ
อัปเกรด
อัปเกรดมาเรียบร้อยแล้ว
มาใหม่ทำใหม่
คืออัปเกรดเฟิร์มแวร์ทุกอย่างเนี่ยล่าสุดเป็นตัวล่าสุดเป็นเวอร์ชั่นล่าสุด
ผส มใหม่
แล้วมาดูตรงนี้นะครับผลิตภัณฑ์
ครับ
เวลาตัวนี้นะครับข้างนอกเนี่ยจะเป็นลามิเนต
ลามิเนตเหรอ
ของเดิมเนี่ยรุ่นก่อนก่อนอัปเกรดเมื่อ
เฮ้ยเป็นแบบสังกะสีเนี่ยตะกั่วด้วย
เป็นหลอดแบบตะกั่วรุ่นหลอดสังกะสี
อ๋อแบบโบราณเลยนั่นน่ะ
แล้วอันนี้นะครับมันเป็นพัฒนาแล้วเป็นลามิเนตนะครับ
พัฒนาแล้ว ฮะ ครับ
ไอ้ที่เห็นเนี่ยเป็นขนาด full size
full size
แล้วนี่
มี full size
เป็นขนาด full size ครับเป็นขนาด full
อันนี้พูดมี full size แล้วมีพกพาไปเนี่ย portable ด้วยเนี่ย
แล้วเสร็จปุ๊บ นี่ portable นะมี
มีไอ้เฮียมีเนี่ย โอ้โห
อันนี้นะครับเป็นขนาด
portable มีอะไรเนี่ย โอ้โหรอทั้งหมดเลย
มึงจะหัวเราะหาพ่อมึงเหรอแม่
เฮ้ย
อันนี้นะครับเป็นขนาดใหญ่ที่เราจะ unbox แต่อันนี้เนี่ยอันนี้ผมใช้อยู่ประจำ
อะ
พกพา นี่กูยังไม่ใช่อะไรนะ
ประหยัดเหลือเกินนะเนี่ยแค่นี้ไม่เปลี่ยนอีก
ไม่ใช่เดี๋ยวกูจะรีบเนี่ยได้อีก4 ที
โอ้โห
อ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเราดู unbox กันนะครับ
ครับ
unbox เนี่ยฝาเป็นฝา flip เปิดปุ๊บ
เป็นไงฮะ
เสร็จปุ๊บพอเปิดมาถึงปุ๊บเนี่ย
บีบเลยป่ะ
มึงบีบเดี๋ยวมึงบีบได้ป่ะมึงบีบไม่ได้หรอก
มีระบบล็อกอีกเหรอ
เขามีระบบล็อกนะครับมีระบบล็อกคือคนโง่อย่างเบี้ยมันเปิดไม่ได้หรอกเพราะว่า
โอ้
ตอนแรกเนี่ยมึง
เอาไม่ต้องเอาอะไรเจาะเอาตูดแบบยายพวกนั้นมันต้องเจาะไหมอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ หมุนออกมา
โอ้โหต้องเป็นคน
คุณต้อง unscrew unscrew คือคลายเกลียวออก
unscrew
แล้วเสร็จปุ๊บเขาจะมา ปิดด้วยฟอยล์
โอ้โห
เครื่องฟอยล์เนี่ยเขาจะซีลมาจากโรงงานนะครับซีลเป็นการแบบว่าซีล
ซีลเลยอ่ะ
แล้วสินค้านี่นะเวลานะครับเวลาท่านไปซื้อที่ไหนก็ตามเนี่ยถ้าเจอตัวฟอยล์เนี่ยปิดและเปิดออกมาเรียบร้อยเนี่ย
ครับ เปิดแล้ว ท่านสามารถทำไม
เคลม กับเคาน์เตอร์ตรง
เคมยาสีฟันด้วยนะ
เอ้าก็มึงอยู่ใน7 วันถ้ามึงไปซื้อที่ซุปเปอร์เนี่ยมึงเปิดมาเอ้าตรงนี้ไปเปิดแล้วเนี่ยเฮ้ยน้องเคลมตรงหน้าเคาน์เตอร์เฮ้ยน้องพี่ไม่เอาพี่ไม่เอาพี่เอาตัวใหม่สินค้าขอแกะก็
เพราะว่าทางที่ดีควรจะเช็คก่อนออกจาก ที่ซื้อเลย
แล้วเวลา unbox เนี่ยไม่มีอะไรตัวนี้นะครับเปิด
มาเปิดมา
ซีลจากโรงงานมาเห็นไหมเปิด
เรียบร้อย
นี่เท่ากับท่านแกะวอยออกมาเรียบร้อยนะครับ
การรับประกันถึงขั้นเป็นไงครับ
วอยอันนี้ท่าน วอยอันนี้ท่านไม่ต้องไปแปะ ไม่ต้องส่งกลับคืนบริษัทนะครับบริษัทเขาไม่รับ
ฮะ ครับ ฮะ
ไม่ต้องกลับคืนบริษัท
ครับ
ท่านเก็บไว้ท่านอย่างนี้แล้วท่านก็ปิดฝากลับไปอย่างเก่า
ทีนี้
เพียงเท่านี้นะครับท่านก็ไปหยิบยาสีฟันเนี่ยกลับไปไว้ที่ตะกร้าเขา
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาบอกท่านผู้ชมว่าในตัวสมุนไพรโบราณที่ใส่ไว้ในยาสีฟันเนี่ย มันมีอะไร
สำคัญอันแรกผมคิดว่ามีเกลือแน่นอนเพราะว่าโบราณเขาบอกเลยเกลือ
แล้วมีสิ่งที่สำคัญที่สุดคือข่อย
ฮะ คอย
มึงรู้จักข่อยป่ะ
คืออะไรคอยจ้า
ข่อยจากอีสาน
หลายปีเฮ้ย
แม่งกูนึกอะไรไม่ผิดเลยว่าแม่งอาจารย์เพชรเนี่ยแม่งมึงต้องมาอย่างนี้แน่เลย
ไม่ต้องเอาอีก วิไลเลิศฟ้า โอ้โห
ไอ้มันก็ได้เหมือนกันนะโอเคนะครับเป็นต้นข่อยนะครับข่อยเนี่ยมันเป็นพืชสมุนไพร
ฮะ ครับ ฮะ
รู้สึกว่าลำต้นเนี่ยประมาณสัก2 เมตรถึง5 เมตรยาว
โอ้โห พอตัวสูงพอตัว
เยาวชนหลายๆคนไม่รู้จัก
ไม่เห็นแล้วบ้านเมืองเดี๋ยวนี้ไม่เห็นเนี่ยข่อย
แล้วบางคนก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นพืชสมุนไพรที่อยู่ข้ามกาลเวลาข้ามเทคโนโลยีมา
ฮะ
ข้ามเทคโนโลยีมาไม่พอนะปัจจุบันนี้ยังมีคนใช้อย่างนี้อยู่นะ
แล้วมันจะแปลงจะมาเกี่ยวอะไรกับฟันได้ไงอ่ะ
ดูกันเลยดีกว่า
ฮะ เอามีอ๋อ โอเค โอ้โห
เฮ้ย
ครับ
ข่อยเนี่ยมันจะเป็นไม้ที่แบบ สังเกตนะครับมันจะเป็นกิ่งก้านเล็กๆหลายท่านไม่ทราบว่าข่อยมีสรรพคุณอะไรต้นข่อยมีสรรพคุณอะไรข้อหนึ่ง
สรรพคุณช่วยบำรุงธาตุในร่างกายคือใช้เปลือกมันเปลือก
ใช้เป็นยาบำรุงหัวใจใช้เป็นยาอาวุธอายุวัฒนะเจริญอาหาร
ฮะ บำรุงหัวใจ ฮะ
แก้ลำนาดนะ
ธรรมนาถเอาหัวธรรมนาถ
แก้ฤทธิ์สีดวงจมูกฤทธิ์สีดวงจมูกมันเป็นอยู่แล้วก็ฤทธิ์สีดวงทวารแล้วก็เปลือกเนี่ยเอามาทำเป็นยาสูบ
ไอเถื่อน สูบได้ด้วย
ยากิ่งสดเนี่ยนะทำอะไรรู้ป่ะกิ่งสดเนี่ยเอามาหั่นต้มเกลือเคี่ยวนิดนึงนะแล้วก็อมเช้าเย็น
ฮะ ทำให้ฟันแข็งแรงอีกเหรอ
เมล็ดฆ่าอะไรรู้ป่ะฆ่าเชื้อในช่องปากและทางเดินอาหารโอ้
โอ้โหนี่มันเกี่ยวกับปากทั้งนั้นเลยเนี่ย
หลายๆท่านคงจะไม่รู้ว่าข่อยเนี่ย
ฮะ
ทำอะไรได้บ้าง
ฮะ
กิ่งข่อยเอามาแปรงฟัน
กินข่อยด้วยนะ
กิ่งข่อย
แล้วแป้งไงอ่ะ
เดี๋ยวทำให้ดูกันเลย คุณเคยแปรงสีฟันด้วยต้นข่อยป่ะ
เฮียผมเพิ่งยังเคยเห็นใบข่อยมันเนี่ยนี่ให้ผมมาแปลงเล่นข่อย
เอางี้ดีกว่านะเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นวิทยาทานจริงๆวิทยาทานครับ
ฮะ โอ้วิทยาทานเลยเหรอ เฮียเคยใช้เลยเหรอ
ไม่เคย <laughs> อย่างนี้นะครับต้นข่อยเนี่ยมาถึงปุ๊บเนี่ยตัดกิ่ง
อะไรปึ๊บไล่
นี่นะ นิดเดียวไล่ลิดกิ่งนิดเดียว
ก่อน
ท่านได้อุปกรณ์ข่อยมาแล้วเนี่ยหนึ่งท่อน
ฮะ
ต้องทุบตรงปลาย
ฮะ
ทุบตรงปลาย
ไปทุบไปเลยเหรอ
ทุบตรงปลายเยอะสาธิตให้ดูนะครับ
ให้แหลกเลยเหรอ
ถ้ามันเรามีแบบสักกระเบือหรืออะไรเงี้ยเราก็จะตัดนี้
เนี่ยเฮียนี่ตุ๊บเลย
อย่างนี้ไม่ได้ไปไหนไม่ได้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาต้องทุบอย่างนี้ให้ปลายให้มันแหลก
อ๋อ
นึกออกยังเห็นไหมเห็นไหม
ฮะ
นี่สาธิตอย่างนี้นะครับ
ครับ
นี่
ฮะแล้วไงต่อครับเฮีย
หลังจากที่เราทุบมาได้แล้วนี่นะครับนี่คือกิ่งข่อย
ฮะ
ทุบผู้ให้มันแบบนี้
เอาใบเบิร์นเล็ดออกหมดเลย
จริงๆแล้วเนี่ย บอกกันตรงๆเลยนะเกิดมากูก็ไม่เคยเห็นคนแปรงสีฟันด้วยข่อยจนมาเห็นชัดๆเนี่ยตอนที่ไปเที่ยวที่ไหนวะ
ฮะ
ไปเที่ยวที่อินเดียหรืออะไรอ่ะเห็นตาแก่คนหนึ่งเนี่ยมันเอากิ่งไม้เนี่ยแปรงเราถึงรู้ว่าโอ้แม่งกิ่งข่อยเขาแปรงกันแบบนี้
อ๋อ
ทำยังไงรู้ป่ะเบียร์
ทำไงครับเฮียตามเสร็จแล้วไงต่อตามเสร็จ
นี่ ตำเสร็จปุ๊บเรียบร้อยนะนี่นะดูนะครับสาธิตนะครับไม่มีอะไรเลยง่ายๆเอาอย่างนี้ใช่ไหม
ฮะ ฮะ ตามแล้วเรียบร้อย โอ้ย ยังไม่เจ็บเลย
มันก็ใช่อย่างนี้จริงๆอย่างนี้แล้วเวลาฟันที่ไหนใช่ไหมฟันที่ไหนมันก็อย่างนี้
ฉีกกระพุ้งแก้วออก
นี่อย่างนี้จริงๆนะ
โอ้โห
มึงเชื่อป่ะ
แล้วใช้นานไหมฮะแปลงนานไหมฮะ
ก็ถูไปเรื่อยๆเงี้ยกิ่งข่อยเงี้ยแล้วพอไอ้ตรงนี้มันจะเป็นผู้พอมันนึกให้ดีๆนะครับพอเราทุบตรงนี้แล้วมันแตกเป็นผู้เนี่ย
ฮะ เอาเหมือนผู้กันไปผู้กันหยาบๆอย่างนี้ฮะ
ถูไปเรื่อยๆถูไปเรื่อยๆ
ฮะ
เสร็จเรียบร้อยอ่ะมึงถูบ้าง
ฮะ
มึงลองไง อันนี้
ไหนข้างไหนของเฮีย
อ่ะมึงเดาได้ของไง
โอ้โห
นี่ของกูข้างนี้อ่ะมึงข้างนี้เนี่ยอ่ะมึงลองดูอ่ะของมึงข้างนี้อ่ะ
เยอะเลย ได้ไหมเนี่ย
ใช้ได้ไหม อ่ะมึงลองฟันกรามดิ
นี่ทำอย่างนี้หลักการเนี่ย
อ่ะฟันกรามกรามบนเนี่ย
โอ้ยเลือดออก
ครับ จริงๆมันล้อเล่นแหมมึงก็พูดซะจน
ยากเหรอ
โบราณนี่นะครับนี่มึงโชว์หน่อยกล้อง
ฮะ
close up นิดหนึ่งนี่เพราะว่าคุณเบียร์เขาฟันแล้วเขาจะสวยมากนะครับฟันเขาเรียงก็ โอ้โห
จริง
เสร็จปุ๊บพอได้กินข่อยเนี่ยแล้วมันเมื่อกี้อย่างที่บอกว่าสรรพคุณมันเยอะ
ครับ
ข่อยก็ถูกนำมาใช้ในยาสีฟัน
อ๋อ
พวกนี้
นี่
ทุก
เศษคอยเศษคอย
มันจะมีหลายตัวแต่ว่าอันเนี้ยแต่ผมเชื่อว่าหลักใหญ่เนี่ยจะมีข่อยอยู่ในตัวนี้ วันนี้นะครับ
ฮะ
มั่นคงภูมิใจเสนอ
ครับ
การแปรงฟันที่ถูกวิธีให้กับท่านผู้ชม
สาธิต ฮะ
แล้วก็เสนอไปพร้อมกับยาสีฟันที่ใช้แล้ว
ลดอาการเสียวฟันได้ดีที่สุด
ลดอาการเหงือกบวมแก้กลิ่นปาก
ฮะ ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกสิ่งทุกอย่างเอาแล้วแปรงสีฟันอยู่ไหนอ่ะกูไม่ใช้ข่อยแล้ว กู
แม่คอยป้ายบีบป่ะไม่คอยบีบป่ะ
เอาข่อยพ่อมึงนั่นไอ้เมื่อกี้ข่อยภาษาทิศไหนมึงเอานั่นมาเดี๋ยวอาจารย์เบียสอยู่ไหนอาจารย์เบียส
แล้ว นี่ผมอยู่นี่
นี่มึงเอาแปรง
ยิ้มผิด
แม่งกูบอกให้ มึงเอา นี่มึงเอาแปรง
อันนี้แปลลูกผม
มึงเอาแปรงส้นตีนแปรงสไปเดอร์อะไรก็ไม่รู้โอ้โห มึงไปเอาดื้อๆแล้วลูกมึงใช้ป่ะ
โอ้ เดี๋ยวกลับไปก็คือไว้ล้างคืน
วันนี้ผมอาจารย์คงวันนี้จะสาธิตวิธีการแปรงฟันที่ถูกวิธีโดยที่อาจารย์เบียสจะเป็นหุ่น
ฮะ
เป็นเขาเป็นหุ่นแล้วผมเป็นครูฝึก เป็นหุ่น
ทันตแพทย์อันนี้คือลูกคนไข้
การแปรงฟันที่ถูกวิธีนะครับต้องแปรงแล้วใช้ปัดลงนะครับอย่างนี้จากฟันบนแล้วก็ปัดลงนี้ปัดออกนี้ปัดลงนี้ฟึด ฟึด ฟึดคุณเบียสปาดนี้ปาดนี้ครับปาดนี้ นี่
โอเค
นะครับหนูที่อยู่ตรงนั้นเห็นแล้วนะครับ
ฮะ
ปัดขึ้นปัดลงนี้ปัดลงปัดลงแล้วจากพอฟันล่างเหมือนกันฟันล่างก็จำไว้เลยนะครับล่างก็ปัดขึ้น ปัดอย่างนี้ปัดอย่างนี้ ปัดอย่างนี้ปัดไปเรื่อย แล้วด้านในปัดยังไง
ฮะ
ด้านในต้องปัดอย่างนี้ปัดออก กดไป
อ่าค่ะ
อย่างนี้ตึ๊ด ตึ๊ด แล้วฟันบน ปัดลง ตึ๊ด แล้วพอฟันกราม นึกออกพอนึกออกนะครับ
เต็มที่ตลอดเลย
เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณถืออย่างนี้ถืออย่างนี้นะครับ
ครับ
นี่เสร็จปุ๊บเนี่ยจุ่มเนี่ย ปุ๊บ นี่เห็นไหม
ฮะ
บีบยาสีฟันอย่างนี้นะนี่นะครับกระมัง
ฮะ อ้าว หมู ฮะ
แปรงฟันแบบนี้ นี่เวท ปัดขึ้น ปัดลง
เนี่ย
ไม่ให้อย่างนี้ลงงี้ เอาให้ฟองป้อนหน่อยนะอย่างนี้
ขอลองอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
แล้วอัดขึ้นอย่างนี้แล้วก็เอ๊ะนี่ทางอ่ะ
อ๋อ
นะครับคลิปนี้เนี่ยนะครับมาแนะนำว่ายาสีฟันที่ดีเนี่ย
ฮะ ฮะ
มันมีในโลกจริงๆแล้วก็แก้เสียวฟัน
ฮะ จริงๆ
ใช้งานไปนะครับอย่าพึ่ง อะไรทั้งสิ้นอดทนใช้ให้ครบ1 เดือนแล้วท่านจะรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่สุดในชีวิตของท่าน
ฮะ เรามาน่าช่วยได้นะ
เหงือกบวม
เนี่ย เลือดออกบ่อยๆตามแปลงเนี่ยลองดู
มีกลิ่นปากหรืออะไรเนี่ยทุกอย่างหายรสชาติอาจจะเบื่อๆนิดหน่อยทนนิดเดียวแล้วหายแน่นอน
ฮะ ฮะ
เอาไงนะลาไปก่อนนะท่านผู้ชม
อ่ะไปเลยอ่ะ
อ่ะโอเคไปก่อนแล้วครับสวัสดีครั
ไปครับ
บ
ครับ